ธรรมบทภาคที่ห้าแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องการตรัสรู้ครั้งแรก นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยสิบห้า เริ่มตั้งแต่ ปฐมโพธิวัตถุเป็นต้นไป ปฐมโพธิวัตถุอันว่าเรื่องแห่งการตรัสรู้ครั้งแรกมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่าพระศาสดานิสินโนประทับนั่งแล้วโพธิรุกขมูเลที่โคนแห่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ อุทาเนตวาทรงเปล่งแล้วอุทานวเสนะด้วยสามารถแห่งอุทาน อานันทเถเรนะปุถโธ ผู้อันพระเถระชื่อว่าอานนท์ทูลถามแล้วอปรภาเคในการเป็นส่วนอื่นอีกกเทสีตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า อเนกาชาติสังสารังอิติดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยย่อโสสัทธาอันว่าพระศาสดาพระองค์นั้น นิสินโนประทับนั่งแล้วโพธิรุกขมูเลที่โคนแห่งต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ สุริเยครั้นเมื่อพระอาทิตย์ตรงนี้เป็นสุริเยนะครับโนนูตอนนี้เปลี่ยนเป็นยอยักษ์นะครับพิมพ์ผิดไป อนัตถังคเต เอวะ เป็นสภาพถึงแล้วซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้นั่นเทียวสันเตมีอยู่ วิทมิตวาทรงกำจัดแล้วมาลาพลังซึ่งมารและผลของมาร ปทาเลตวาทรงทำลายแล้วตมังซึ่งความมืด ปุเพนิวาสปฏิชาทกังอันปกปิดซึ่งขันเป็นที่อยู่อาศัยในก่อนปฐมยาเมในปฐมยาม ทิพจักขุงทรงยังจักษุอันเป็นทิพย์วิโสเทตวาให้หมดจดแล้วมัชฌิมยาเมในมัชฌิมยาม ปฏิจจาทรงอาศัยแล้วการุญยตังซึ่งความที่แห่งพระองค์เป็นผู้ทรงมีพระกรุณาสเตสุในสัตว์ทั้งหลาย ญาณังทรงยังญาณโอตาเรตวาให้ข้ามลงแล้วปัจจยากาเรในปัจจยาการ ปัจฉิมยาเมในปัจฉิมยาม สัมมสันโตทรงพิจารณาอยู่ ตังปัจจยาการังซึ่งปัจจยาการนั้นอนุโลมปฏิโลมวเสนะด้วยสามารถแห่งอนุโลมและปฏิโลม อภิสัมพุชิตวาทรงตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้วสัมมาสัมโพธิงซึ่งพระสัมมาสัมโพธิญาณสหกับอัจฉริเยหิด้วยเหตุอันน่าอัศจรรย์ทั้งหลาย อรุณิคมณเวลายะในเวลาเป็นที่ขึ้นไปแห่งอรุณ อุทาเนนโตเมื่อทรงเปล่งอุทานังซึ่งอุทานอเนเกหิพุทธสตะสหเสหิอวิชหิตัง อันอันแสนแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายมิใช่หนึ่ง ไม่ทรงละแล้ว อภาสีได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า อหังอันว่าเราคเวสันโตแสวงหาอยู่คหการังซึ่งนายช่างผู้กระทำซึ่งเรือนอนิพิสังเมื่อไม่ประสบ สันทาวิสังท่องเที่ยวไปแล้วอเนกาชาติสังสารังสู่สงสารมีชาติไม่ใช่หนึ่ง ชาติอันว่าการเกิดปุณปุนางบ่อยๆทุกขาเป็นทุกข์โหติย่อมเป็น คหการกะแนะนายช่างผู้กระทำซึ่งเรือนตวังอันว่าเจ้าที่โถเป็นผู้อันเราเห็นแล้วอสิย่อมเป็น ตวังอันว่าเจ้านากาหสีจักไม่กระทำเคหังซึ่งเรือนปุณะอีก ผาสุกาอันว่าซี่โครงทั้งหลายสภาทั้งปวงเตของเจ้ามยานเราพักขาหักแล้ว คหกูตังอันว่ายอดแห่งเรือนมยานเราวิสังขตัง หรือแล้ว จิตตังอันว่าจิตเมของเราวิสังขารคตังเป็นธรรมชาติถึงแล้วซึ่งพระนิพพานมีสังขารไปปราศแล้วโหติย่อมเป็นอหังอันว่าเราอัชโคบรรลุแล้วขยังซึ่งความสิ้นไปตัณหานางแห่งตัณหาทั้งหลายอิติดังนี้ อโถอันว่าอันว่าอหังอันว่าเราขเวสันโตแสวงหาอยู่ปุคลังซึ่งบุคคล การกังผู้กระทำเคหัสสะซึ่งเรือนตัวนี้หักฉถีเป็นกรรมนะครับ อัตตาภาวะสังขาตัสสะ อันบดิตนผอมแล้วว่าอัตภาพอิมัสสะนี้ กาลกังปุคลังคือว่าตัณหาวัฏกิงตัณหาวัฏกิงซึ่งนายช่างคือตัณหา กตาพินิหาโรผู้มีอภินิหารอันกระทำแล้วทีปังกระปาทะมูเลณที่ใกล้แห่งพระบาทของพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกร อัฏฐายะเพื่อประโยชน์ โสตัณหาวัฏกีอันว่านายช่างคือตัณหานั้นมยาอันเราสกาอาจทัดถุงเพื่ออันเห็นได้ ยาเนนะด้วยญาณเยนะใด ตัสสะญาณสะแก่ญาณนั้นตัสสะญาณสะคือว่าโพธิญาณสะโพธิญาณสะแก่พระโพธิญาณ อนิพิสังเมื่อไม่ประสบอนิพิสังคือว่าอวินทันโตอวินทันโตเมื่อไม่พบอวินทันโตคือว่าอลพันโต อลพันโตเมื่อไม่ได้ญาณังซึ่งญาณต่างนั้นเอวะนั่นเทียว สันทาวิสัง ท่องเที่ยวไปแล้วสันทาวิสังคือว่าสังสริงสังสริงเร่ร่อนไปแล้ว สังสริงสื่อคือว่า อนุวิจริงอนุวิจริงเที่ยวไปตามแล้วอปราปรังไปไปมามา อเนกาชาติสังสารังสู่สงสารมีชาติไม่ใช่หนึ่ง อเนกาชาติสังสารังคือว่า สังสารวัตตังสู่สังสารวัฏ อิมังนี้ อเนกาชาติสตะสหัสสังขยัง อันบัณฑิตพึงนับด้วยแสนแห่งชาติไม่ใช่หนึ่ง กาลังสิ้นกาลเอตกังมีประมาณเท่านี้ อิติดังนี้ ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาคาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าคหการังคเวสันโตอิติดังนี้ อิทังวัจนังอันว่าคำนี้ว่าทุกขาชาติปุณปุนังอิติดังนี้ การณวัจนังเป็นคำแสดงซึ่งเหตุคหการกะคเวสนัสสะแห่งการแสวงหาซึ่งนายช่างผู้กระทำซึ่งเรือนโหติย่อมเป็นอโถอันว่าอธิบายว่า ชาตินามะชื่ออันว่าความเกิดเอสานั่น ชาติคือว่า อุปคันตุงอุปคันตุงอันว่าอันเข้าถึงปุณปุนังบ่อยๆ ทุกขาชื่อว่าเป็นทุกข์ชราพยาธิมรณะมิสตายะเพราะความที่แห่งความเกิดนั้นเป็นธรรมชาติเจือด้วยชราและพยาธิและมรณะ โหติย่อมเป็น จะอันหนึ่งสาชาติอันว่าความเกิดนั้น ตัสมิงกหการเก ครั้นเมื่อนายช่างผู้กระทำซึ่งเรือนนั้นมยาอันเราอธิเถ ไม่เห็นแล้ว นะนิวัตติย่อมไม่กลับยัสมาเหตุใดตัสมาเพราะเหตุนั้นอหังอันว่าเราขเวสันโตแสวงหาอยู่ตังข้าการกังซึ่งนายช่างผู้กระทำซึ่งเรือนนั้น สันทาวิสัง ท่องเที่ยวไปแล้ว อิติดังนี้อโถอันว่าอัดว่าอิธานิในการนี้ตะวังอันว่าเจ้า สัพพัญญุตญาณังปฏิวิชันเตนะเอวะมยาทิโถ เป็นผู้อันเราผู้รู้ตลอดอยู่ ซึ่งพระสัพพัญญุตญาณนั่นเทียว เห็นแล้ว อสิย่อมเป็นอิติดังนี้พระทัสสะแห่งบทว่าทิโถสิอิติดังนี้ อโถ อันว่าอัตว่า ตวางอันว่าเจ้านกาหาสีจักไม่กระทำเคหังซึ่งเรือนมะมะของเราอัตตภาวะสังขาตัง อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าอัตภาพ สังสารวัตเตในสังสารวัฏอิมัสมิงนี้ปุณะอีก อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าปุณะเคหังอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า อวเสสกิเลสภาสุกา อันว่าซี่โครงคือกิเลสอันเหลือลงทั้งหลายสภาทั้งปวง ตวะของเจ้ามยาอันเราภักคาหักเสียแล้ว อิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทในพระคาถาว่าสภาเตภสุกาภักคาอิติดังนี้ อโถ อันว่าอัตว่า กนิกามันดลังปี แม้อันว่ามณฑลแห่งช่อฟ้า อวิชชาสังขาตัง อันบัณฑิตนับผอมแล้วว่าอวิชชา อัตตาภาวะเคหัสสะแห่งเรือนคืออัตภาพตยากตัสสะอันอันเรากระทำแล้วอิมัสสะนี้ มยาอันเรา วิทังสิตัง หรือเสียแล้วอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าข้ากูตังวิสังขาตังอิติดังนี้ อโถ อันว่าอัตว่า อิธานิในการนี้จิตตังอันว่าจิตมะมะของเราคตังถึงแล้วคตังคือว่า อนุปวิถังอนุปวิถังเข้าไปตามถึงแล้ว วิสังขารังซึ่งธรรมมีสังขารไปปราดแล้ววิสังขารังคือว่านิพพานังนิพพานังซึ่งพระนิพพาน อารัมมณกรณวเสนะ ด้วยสามารถแห่งกระทำให้เป็นอารมณ์ อิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่า วิสังขารคตังจิตตังอิติดังนี้ อโถ อันว่าอาจว่า อหังอันว่าเราอธิกโต เป็นผู้บรรลุแล้วอรหัตังซึ่งพระอรหันต์ขยะสังขาตัง อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าความสิ้นไป ตัณหานังแห่งตัณหาทั้งหลาย อัสมิย่อมเป็นอิติดังนี้ คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าตัณหานังขยะมัชฌคาอิติดังนี้ ปฐมโพธิวัตถุอันว่าเรื่องแห่งการตรัสรู้ครั้งแรกนิธิตังจบแล้ว